วิธีการตอนกิ่งมะนาว แบบง่ายๆแล้วติดรากไวนะครับนี่ครับ ง่ายๆครับพี่น้อง อันนี้คือมะนาวแป้นเด้อครับนี่ มะนาวแป้น ติด รากทั้งสองแล้วครับนี่ ออกรากแล้ว สองกิ่งวิธีการตอนกะตอนง่ายๆครับพี่น้องครับ ตอนบ่ยาก สวัสดีครับพี่น้องอยู่กับบ่าวเซมบ้านสวนครับผม วันนี้บ่าวเซมบ้านสวนกะ สิมาแนะนำวิธีการตอนกิ่ง มะนาวนะครับ ตอนยังไงให้มะนาวออกรากไวแบบนี้นะครับ ออกรากไวออกรากดกนะครับเนาะนี่ครับ เห็นไหมพี่น้อง วิธีการตอนกะบ่ยากครับง่ายๆครับผม เฮามีพันธุ์ที่ในบ้านเฮากะเฮาก็ตอนเอาครับบ่ต้องไปซื้อยากเนาะ วิธีการตอนกะ ง่ายๆเดี๋ยวบ่าวเซมซีบอกวิธีการตอนกับให้มันออกรากไวๆแบบนี้นะครับเนาะ ประมาณสิบห้ามือก็ออกแล้วครับนี่ มะนาวแป้นเพราะว่ามะนาวแป้นนี่มันเป็นมะนาวที่น้ำน้ำหลายแล้วก็เป็นมะนาวที่คนนิยมครับ เขาก็ตอนเอาพันธุ์ ในบ้านเขานี่แหละ เพราะว่าที่เป็นพันธุ์อย่างนะครับเนาะเพราะว่าที่เป็นมะม่วงหรือว่า เป็นขนุนเป็นมะนาวสิ เขาก็ตอนเอาเขาอยากได้พันธุ์อย่างเขาก็ตอนเอาครับพี่น้องครับเขาบ่ต้องไปซื้อยากครับเขามีพันธุ์อย่างในบ้านเขาเขาก็ตอนเอาพันธุ์นั่นแหละครับเขาอยากได้พันธุ์อย่างครับผม นี่ครับไปว่าเพิ่นที่บอกวิธีการตอนครับ ตุ่มมันก็บ่ต้องเฮ็ดใหญ่ดอกพี่น้องนี่แปะๆแลบๆนี่พี่ก็ได้นี่ครับนี่ ว่าจะแช่ขุยกับข้าวไว้สัก แช่ปุ๋ยกับข้าวไว้สักไก่คืนนึง หรือว่าบางคนเขาก็บ่แช่ก็มีแต่ว่าแต่ว่าบ่าวเซมแช่ไว้คืนนึงครับมันจะสิอุ้มน้ำได้ดีกว่าในการที่เขาเอาแบบว่า จุ่มน้ำแล้วก็ปั้นปั้นเลยเนาะอันนี้อันนี้มันที่จุ่มน้ำได้ดีกว่าครับอนาคตข้างหน้ามันก็ที่ กักเก็บกับเก็บความชื้นได้ดีกว่าการที่เขาเอาแค่ แป๊บเดียวนะพี่น้อง นี่ก็ ท่านผู้ใดบ่มี ตัวนี้ก็ใส่มีดก็ได้พี่น้อง ใส่มีดก็ได้ครับนี่ใส่มีดแบบนี้ก้วน ก้วนให้รอบก่อนแล้วก็ กรีดกรีด ตรงกลางแล้วก็แหวะออกแล้วก็ขูดขูดขูดได้คือกันครับบ่าวเซมก็ใส่มีดตัวนี้แหละก่อนก่อนสิมาใส่ไอ้ ตัวตอนกิ่งตัวนี้นี่ ตัวนี้บ่าวเซมสั่งมาก็สามร้อยกว่าบาทนี่ ก็มันมันก็ใส่ต้นทุนแน่เนาะจากน้อย แต่ว่าเขาก็ตอนได้หลายอย่างนะพี่น้องตอนทั้งบักม่วงตอนทั้ง ไอ้บักสีดาตอนฝรั่งฝรั่งสิตอนได้หมดครับพี่น้องครับมันก็สามารถที่จะเฮ็ดให้เขาง่ายขึ้นในการตอนพี่น้อง นี่ก็บ่าวเซมก็มาตอน อันนี้เพิ่มอีก นี่พี่น้อง แต่ว่าเซมที่ตอนกิ่งนี่อีก ลิใบมันออกก่อนครับนี่ ลิใบมันออก เอาเอาช่วง ช่วงตามันนี่เด้อจากจากจากช่วงตามันนี่เด้อครับนี่ เห็นไหมพี่น้องนี่ นี่ช่วงตาข้างล่างอันนี้ช่วงตาข้างบนเนาะเขาก็ตัวนี้ล็อกเลยครับนี่ ปั๊บนี่เห็นไหมพี่น้องมันก็จะล็อก เขาคอกมันพอดีเห็นปะ นี่เขาก็หมุนมานี่ หมุน ซ้ายหมุนขวานี่ครับ นี่ นี่ นี่พี่น้อง ง่ายๆครับทำนี้ตัวนี้เฮ็ดง่ายแห้ง ตัวแกะเปียก พี่น้องเห็นปะ นี่เรียบร้อย นี่เขาก็ขูดมาเลย อืม ขูดจากน้อยให้มันออกขาวๆครับ ขูดให้มันขาวๆหน่อย ที่นี่เขาก็ น้ำยา เลี้ยงรากเขา นี่ จุ่มใส่ กับโฟมน้ำเขามาแตะแตะไปนี่ นี่ครับ แตะเขาน้ำยาเลี้ยงรากกับยีซอยให้มันรากออกไว้พี่น้องครับ นี่ ขุยบักพร้าว นี่พี่น้อง ขุยบักพร้าวก็ไม่ต้องถุงใหญ่ดอกถุงน้อยๆกิ่งบ่ใหญ่ นี่ ปาดแบะออกสิเด้อ แบะออกก็ แปะใส่เลยบาดนี่ นี่ นี่ก็เชือกมัดแบบนี้ครับ ตอนคนเดียวก็ได้พี่น้องไม่ยาก เนี่ย อึ๊บนี่บ่ มัดเลย มัดให้แน่นดึงให้แน่น แต่คันใส่สาย cable tie ก็ที่ดี เราที่บ่ได้เอาสาย cable tie มารัด บ่ได้ไปสั่ง นี่ นี่ นี่ครับนี่เห็นปะดึงให้ตึงดึงให้แน่น นี่พี่น้อง เรียบร้อย นี่ ทีนี้ก็รอเบิ่งเขาออกรากประมาณยี่สิบมื้อพี่น้อง ประมาณยี่สิบวันเขาก็จะออกรากมาให้เรา เออ ไอ้พวกที่เขาตอนนึงซี่แล้ว พอมันติดเนาะ เขาก็ตัดออกไปเห็นบ่ล่ะ ตัดออกไปปุ๊บมันก็ที่แตกยอดขึ้นมาแบบนี้เด้พี่น้องอีกอะ แตกยอดขึ้นมาบัดนี้มันก็ที่ได้เป็นกิ่งขึ้นเพิ่มขึ้นมาอีก นี่ เราซิมตอนกิ่งนี่กิ่งเดียวกันนี่เนาะพี่น้อง สามารถที่จะตอนได้เนาะ มันก็เขาตัดนี่เนาะ มันก็ที่เหลือพวกนี้เห็นบ่ล่ะเขาตัดนี่นี่ก็กิ่งนี่ก็ที่แตกออกมาอีกได้บ่นี่ แตกออกมาอีกก็ที่ได้เพิ่มอีก กิ่งนี่ก็ที่ขยายออกไปอีกบัดนี้ นี่ ขยายกิ่ง พันธุ์ นี่ครับพี่น้อง ที่บ่าวเซมมาตอนไว้ครับนี่ ตอนข้างบนสูงๆมันนี่ นี่ครับตอนได้หลายกิ่งอยู่ นี่ครับ ตอนไว้ มันอยู่สูงเขาก็อยากได้กิ่งพันธุ์มันนำ เขาก็บ่ต้องตัดถิ่มเนาะเขาตอนเอาพี่น้องครับ ตอนเอาไปปลูกใส่กระถางก็ได้ครับปลูกใส่เข่งก็ได้พี่น้องครับทุกมือนี่ ได้ผลผลิตขึ้นกันครับนี่บ่าวเซมสิเอาไปปลูกใส่เข่งนั่นแหละ นี่ พอมันออกหากแล้วเขาก็ สิตัด ตัดช่วงนี้นะครับเนาะตัดช่วงนี้เลย นี่ครับ ตัดนี่ นี่พี่น้อง ได้แล้ว นี่ นี่ครับ นี่คือกิ่งตอนบักนาวเนาะครับเนาะที่มันออกหาก เขาสิเอาไป อนุบาลไว้ก่อนพี่น้อง อนุบาลไว้จัก เดือนนึง กิ่งเกินเกินมาเขาก็ตัดออกเลยครับ ตัดใบมันออกน้ำครับ ให้มันเหลือน้อยๆ มันจะได้ไป เลี้ยงรากมันให้ใหญ่ไว้ มะนาวแป้นนะครับเนาะ เขาก็บ่ต้องไปซื้อพันธุ์ยากเขาก็มีพันธุ์อยู่เขาก็ตอนเอาครับ ตอนเอาพันธุ์ที่เขามีอยู่ในบ้านเขาเนี่ย เพราะว่าที่เป็น มะนาวขนุน มะม่วงสิ เขาก็ตอนเอาครับพี่น้อง ตอนเอาไปปลูก เขาอยากได้พันธุ์อย่างในบ้านเขาเขาก็ตอนเอาครับ เรียนรู้วิธีการตอนกับบ่ยากครับ ทำยังไงให้ มันติดรากไวนะพี่น้องเนาะ นี่ก็เป็นกิ่งพันธุ์ไอ้ ต้นบักนาวที่บ่าวเสียมไปตอนมาไว้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็ตอนได้สี่กิ่งตอนนั้นก็ติดหมดทั้งสี่กิ่งครับนี่ นี่ บ่าวเสียมก็เอามาอนุบาลไว้ก่อนต้นนี้ออกแตกออกมาไหมครับนี่ ยอด แตกออกมาไหม นี่บ่าวเซมที่เอาไว้ปลูกในกระถางพี่น้อง บ่าวเซมไปตอนมาไว้อีกนั่นแหละไอ้ได้ประมาณสัก สิบกว่ากิ่งละเดี๋ยวบ่าวเซมที่ไปตอนอีกอยู่ครับเอาสักยี่สิบต้นพี่น้องตั้งใจไว้ ว่าที่เอามาปลูกใส่กระถางไว้ครับ ปลูกใส่กระถางมันก็ง่ายง่ายเนาะ ง่ายไปนั่นง่ายไปนี่ได้ แล้วก็ดูแลง่ายพร้อมบ่มีวัชพืชอีหยังมากมายแล้วก็เวลาเขาให้พวก ปุ๋ยมันก็สามารถที่จะได้ ได้ครบถ้วนในนั้นเลย ในกระถางเลย นี่บักซีดากันครับนี่ฝรั่งนี่ นี่เห็นป่ะพี่น้องแตกยอดมาแล้วมัน เนี่ยแตกยอดแล้วครับนี่ครับ ตอนมาไว้ นี่ครับ บ่าวเซมก็สิมาปลูกใส่กระถาง นี่คือกิ่งพันธุ์ที่บ่าวเซมตอนมาไว้เนาะนี่ครับ เอามาอนุบาลไทโฮมไว้ก่อนครับ อันนี้ กิ่งนี่เพิ่งตัดมา สองวันที่แล้วแต่กิ่งนี่ตัดมาตั้งแต่เก็บพอสองอาทิตย์แล้วครับนี่ สองกิ่งสามกิ่ง นี่ ในนี้ก็จะมี ดินก้ามปูนะพี่น้องแล้วก็ขี้วัวด้วยครับ ดินก้ามปูขี้งัว นี่แล้วก็ บักพร้าวซับพี่น้องครับ บักพร้าวซับน้ำบ่าวเซมเอามาใส่ให้มัน ได้ ชุ่มน้ำดีๆเพราะว่าเวลานั้นเขาเอาตากแดดไง เขาเอาตั้งตากแดดที่นี่อ่ะพอน้ำมัน แห้งมันหยังเสียเขา ก็สิได้ขุยมะพร้าวเนี่ยมันชุบน้ำไว้ อมน้ำไว้ก็สิพอได้กินน้ำในนี่ครับ ที่บ่าวเซม ใส่ขุยมะพร้าว เพราะว่าบ่าวเซมอยากให้มันอมน้ำ อมน้ำไว้เวลาบ่าวเซมบ่อยู่ เวลาบ่าวเซมไป อ่าพาภรรยาไปข้างนอกไปเที่ยวสองสามมื้อจังซี่พี่น้อง กะสิบ่ได้หดน้ำมันเนาะมันกะสิได้กินจากขุยมะพร้าวตัวนี้เนาะครับ ที่บ่าวเซมต้องใส่แต่จริงๆแล้วเพิ่นเพิ่นกะ บ่ง่ายเลยใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้พี่น้องครับบ่ใส่ก็ได้ครับใส่นี่คือบ่าวเซมที่บ่าวเซมบอกนั่นแหละครับ แล้วก็มีขี้งัวเนาะพี่น้องเนาะ ขี้งัวครับ ขี้งัวแล้วก็ อ่า ดิน นี่พี่น้องดินใน ล้วน ดินล้วนนี่ก็จะเป็นพวกดินก้ามปูจังซี่ครับ แต่ดินล้วนปนทรายจังซี่ก็ได้ครับพี่น้องบ่เป็นหยังครับแต่ว่าก็จะปนทรายหลายนี่สามารถที่จะเอาไปปลูกมะนาวในกระถางได้พี่น้อง บ่าวเสียมที่มาปลูก มะนาวใส่กระถางพี่น้องมา นี่ก็ผสมผสมไว้เรียบร้อยนะพี่น้องครับ เอาเสียมเอาผสมแล้ว ผสมไว้เรียบร้อยแล้ว พอเขาเตรียมดินไว้เรียบร้อยแล้วพี่น้องครับก็มาเตรียมภาชนะที่เขาสิลงปลูกบัดนี้ครับ ก็สิมีตะกร้าครับผม ตะกร้าก็สิประมาณสัก ตะกร้านี่ก็คือประมาณสักสูงสักสามสิบเซนเนาะพี่น้องครับนี่ สูงสามสิบเซน ความกว้างจากปากก็สิประมาณสามสิบเซนคือกันครับนี่ ครับ พอเขามีกระตาที่นี่ก็สิเป็น ตัวนี้เพิ่นทีเนี่ยพี่น้อง นี่ก็ เอาไว้สำหรับห้องพื้น พี่น้องครับ นี่ ใส่ดินไว้ครับ กระถางใส่ดินไว้ แล้วก็ เอาสิเอาขวมลงไปจังซี่เนาะพี่น้องเนาะนี่ครับ เอาขวมลงไปจังซี่ปึ๊บทีครับพี่น้องครับ กะว่าตั้งให้มันอยู่กลางๆครับ นี่พี่น้อง พอที่นี่เขาก็ที่เอาฟางรองพื้นจากน้อย นี่ เราเสียมต้องการให้มันอุ้มน้ำเก็บน้ำไว้จากน้อยหมองข้างล่าง ครับนี่ เพราะว่ารากเขาที่ได้ลงหากินน้ำได้ตรงนี้ เพราะว่าอย่างบ่าวเสียมบ่ได้อยู่บ้านจังซี่ก็สองสามมื้อจังซี่ก็บ่ต้องหดน้ำก็ได้นะ กะว่า ตั้งใจไว้จังซี่นะพี่น้องนี่ นี่เขาก็เอาดินมาใส่ครับ ทีนี้เขาก็จะใส่ดินเนาะพี่น้องเนาะ ดินที่เขาเตรียมไว้ ใส่ลงไป ลงไปครับ กดกดมันลงอย่างน้อยครับนี่กดล็อกขอบมัน กดล็อกขอบลงจากน้อยให้มันแน่นๆจากน้อย เพราะว่า เพื่อยุบไม่น้ำครับเพื่อดินมันยุบลง ใส่เข้าไปอีก นี่พี่น้อง นี่ครับกดกดลงไป นี่ นี่ นี่พอดีครับที่นี่เขาเขาใส่ประมาณแค่ ช่วง กระถางเขาอยู่เด้อใส่ช่วงกระถางกระถางเขานี่ครับดินนี่ครับ นี่สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะนี่ครับ ประมาณนี้ที่นี่เขาก็เอา มะนาว มะนาวนะครับ ทีนี้เขาก็ลงปลูกเลยบัดนี้ นี่ นี่เห็นบ่พี่น้องสิพอดีกับปากกระถางเลยครับดินเขา นี่ครับ นี่ เอา ทีนี้เขาสิเอา ดินใส่บัดนี้พี่น้อง นี่พี่น้องที่นี่ พอเขา เอาลงได้ทีละเขาก็เอาไม้ตัวนี้เนาะมามัดใส่กับ อันนั้นเขาก็เบิ่ง เบิ่งการที่ว่าเขาเสียออกน้ำไว้ระดับใด เขาก็กะว่าเขาต้องมัดไม้ประมาณใดนี่ครับ นี่ เอานี่เขาเขาได้แล้วเขาก็มัดบัดนี้ พอเราได้ที่เราก็มัดเชือกนะครับ เชือกมัด นี่ มัดให้แน่นเลยพี่น้อง มัดให้อยู่มัดให้แน่นครับนี่ ตัวนี้บ่แน่น ไหม ปั๊บทางที่มัดคือจังมัดเหล็กนี่พี่น้องแห้งแน่นดี นี่ครับกล้วย กล้วยหา ครับผู้ใดเคยเฮ็ดงานเหล็กมัดเหล็กอะสิรู้วิธีการครับ อืมโอเค ที่นี่ก็ใส่ตัวกลางมานี่ครับมัดตัวกลางมานี่ นี่เนาะประมาณนี้ ตัวกลางนี่บ่าวเซมสิเอาถุงยางนะครับมัด เพราะว่า ถุงยางนี่มัดเนี่ยการเจริญเติบโตถุงยางมันก็ขยายได้ครับเขาสิมัดไปเลยตัวนี้ ให้เขาอยู่เลย นี่ เอาถุงยางมัด บ่าวเซมสิไปตัดถุงยางมามัด ข้อดีของถุงยางก็คือเขาสามารถขยายตัวได้ เวลาต้นไม้ไงมันก็ขยายน้ำได้ครับ เอาบ่ได้เอาเชือก เอาเชือกนี่มันขยายบ่ได้ครับ นี่บอพี่น้อง ที่นี่เขาก็ ทำการใส่ดินพี่น้องบัดนี้ ใส่ลงไปเลยครับ ดินที่เราเตรียมไว้ นี่ นี่พี่น้องกดกดล็อกขอบขอบเขาลง นี่ครับ นี่ ใส่ให้ ซ้ำซ้ำไอ้ คอตัวเก่าเขาเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับ ตัวเก่าเขาอยู่นี่เขาก็ใส่ใส่ดินขึ้นมาประมาณซ้ำนั่นแหละ แล้วก็กดล็อกขอบขอบลงจักหน่อย นี่ นี่พี่น้อง นี่ นี่ครับ ปัดไอ้ เลาะขอบขึ้นจากน้อยเด้อครับพี่น้องครับปัดดินเลาะขอบขึ้นจากน้อยครับ ให้มันเป็นตรงลงอยู่ตรงขอบขอบไอ้ ขอบขอบต้นไม้เฮานี่ ให้เวลาเฮาหดน้ำต้นเฮาหดน้ำมันก็ยังค่อยสิบ่ไหลบ่ไหลออกข้างหมด มันก็สิได้ลงซึมลงไปนี่ ซึมลงไปจากไอ้ที่เฮา เฮ็ดไว้นี่ตรงลงมองนี่ นี่ ตรงลงนี่ครับนี่ นี่ นี่พี่น้อง นี่ก็เสร็จแล้วนี่พี่น้องครับการปลูก ต้นมะนาวลงกระถางนี่พี่น้องครับนี่ ง่ายๆเนาะ ผู้ใดก็ปลูกได้ครับง่ายๆครับพี่น้องครับ ปลูกง่ายๆปลูกบ่ยากเลย ปลูกแล้วก็รอกินหน่วยมันบัดนี้ครับนี่ นี่น้อง นี่ครับ เป็นอันว่าเสร็จแล้ว นี่ครับ นี่บ่พี่น้องตรงลงอยู่เห็นบ่ที่นี่เฮาน้ำมาหดบัดนี้ นี่ นี่เด้อพี่น้องเด้อ หดน้ำพอปลูกเขาแล้วเขาก็ต้องหดน้ำด้วยครับ ข้อดีของการที่ หดน้ำเรา น้ำมันบ่ไหลออกข้างเห็นบ่ เวลาบ่าวเทมหดอ่ะ อีกข้อนึง ลืมบอกพี่น้องไป พี่น้องครับ นี่เสียบไม้ก่อน เสียบไม้พยุง พยุงเขาไว้ก่อน เอาเสียบช่วง ช่วงใดที่เขาเบิ่งว่าสิพยุงพยุงต้นเขาไว้ครับ พยุงต้นเขาไว้บ่ให้เขา ล้มไปทางใดอีกเพราะว่าตัวกลางกับพยุงซอยแล้วตัวนี้กับพยุงอีกทีนะครับ นี่ ตัวนี้เขาสามารถที่จะเพราะเขา เพราะเขา ติดแล้วเพราะเขาลากเดินแล้วเขาก็ สามารถที่จะแก้ออกได้แล้วพี่น้องเชือกตัวนี้ว่าเป็นหยังครับตัวที่พยุงข้างบนนี่ นี่ก็มามัดข้างบนพี่น้องไป เสียบไม้แล้วก็ มัดพยุงเขาไว้อีกที่นึง อืมโอเคเรียบร้อยพี่น้อง อืม ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะการปลูก อ่า ต้นบักนาวในกระถางครับ ทีนี้เขาก็ที่มาแต่งกิ่งแบบนี้พี่น้อง กิ่งใดที่เขาว่าบ่งาม เขาก็ตัดออกพี่น้องครับนี่สมมติว่ากิ่งนี้เนาะบ่าวซิมบ่ บ่เอาไว้ก็ตัด ออกเลยครับนี่ นี่ นี่พี่น้องเดี๋ยวเขาแตกมาไหมครับ กิ่งนี้ก็ตัดออกเลย นี่ข้างล่าง เขาแต่งเขาว่ากิ่งใดมันบ่สวยบ่งามเขาก็แต่งออกตัดออกพี่น้อง ตัดช่วงคอเขาเนี่ยพี่น้องครับเขาได้แตกมาไหม ตัดเขาออกให้เขาแตกไหมพี่น้องครับ เขาแตกขึ้นมาแถวนี้เขา เขาก็ที่ออกหน่วยให้เขาพร้อมเลยพี่น้องเขาตัดแต่งกิ่ง นี่ ตัดออกเลย ไม่ต้องเสียดายเขา เดี๋ยวเขาแตกออกมาไหมครับ อย่างที่ก็ตัดออกเลย นี่ นี่เขาแตกไหม นี่สิ ที่ก็เพิ่งแตกได้นี่พี่น้องนี่ ตอนที่เบาเซมไปเอาไปไว้อยู่ในโฮม ตัดออกให้เขาแตกไหมครับ นี่ พอแตกขึ้นมาไหมที่งามกว่านี้พี่น้อง ก็ต้องเสียดายครับ ตัดเลย ก็จะเป็นช่อหลายช่อพร้อมบัดนี้ ตัดออก ทีนี้ก็มารีใบ รีใบตัวที่ มันแก่ๆออกครับ รีใบเขาออก นี่พี่น้องครับ บ่าวเซมก็แต่งกิ่งแบบเอาใบเหลือไว้บ่หลายครับ นี่ ตัดให้มันแตกไหมพี่น้องครับ เพราะเขาแตกขึ้นมาไหม ก็สิได้ออกดอกออกหน่วยเลยที่นี่ครับ วิธีการของบ่าวเซมเนาะ ง่ายๆครับ นี่ นี่ครับ ทีนี้เราก็ไปหาที่ตั้งไว้เลย นี่ก็ เสร็จเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวเซมก็ได้ปลูกไอ้ บักนาวลงในกระถางไว้เรียบร้อย ก็เป็นวิธีการง่ายๆที่บ่าวเซมเฮ็ดขึ้นมาก็ พี่น้องมักกะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ่าวเซม นี่นะครับขอบคุณหลายๆครับคลิปหน้าค่อยพบกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ